สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านแม่นมชีวิตเรียบง่าย แม่นมวันนี้แม่นมขอจัดด้วยมือของตัวเองนะคะ ด้วยฝีมือของตัวเองนะแม่นมจะทำลาบเตาหรือตำเตานะคะ ด้วยฝีมือของแม่นมเองนะคะ แล้วเราไปติดตามกันดูว่าจะทำเป็นไหมตั้งแต่เด็กๆ8 ขวบ 9 ขวบเนาะอยู่กับคุณพ่อคุณแม่นะหลังจากนั้นไม่ได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ ก็ไปอยู่กับน้าๆที่ในตัวเมืองก็เลยขาด ความซึมซับบ้านนอกบ้านทุ่งนาชนบท ห่างไกลไปจนอายุ 20 21 นะคะ แล้วไม่ได้กลับมาบ้าน นึกถึงบรรยากาศเก่าๆแล้วเอาไปย้อนดูให้น้าๆก็ทำเป็นตัวอย่าง เห็นแล้วค่ะ ไปติดตามกันนะว่าแอดจะเอาอะไรเป็นอาหารมื้อเย็น เป็นอาหารแบบโบราณนะคะเขาเรียกทางเหนือเรียกเทานะคะ หรือว่าเตานะคะ แล้วก็เป็นสาหร่ายน้ำจืดนะคะ ออกบ่อข้างบ้านแอดนี่เองเนาะถ้าสาหร่ายที่เล่ามาที่รู้มานะเขาออกในที่น้ำไหล ถ้าน้ำขังเขาจะไม่ออกนะ อันนี้คือน้ำไหลค่ะทำตามขั้นตอนที่นึกได้นะคะ ก็จะมีหนึ่งพริกหนุ่มเอาไปเผานะกระเทียมเหรอประมาณนี้แล้วก็กะปิเอาไปเผานะคะ แล้วมีตะไคร้สดมะเขือสดนะคะแล้วก็มีเนื้อปลาหรือเนื้อกุ้ง เนื้อปูเนื้ออะไรที่ว่าไอตัวอะไรเนาะตัวอะไรที่มันเป็นแมลงปอนะที่อยู่ในน้ำเนี่ยนะที่มาติดตามตรงเนี้ยนะแอดก็จำไม่ได้มีปลาตัวเล็กตัวน้อยอะ่ะเห็นตอนสมัยเป็นเด็กๆเห็นแม่ทำมันเนาะแล้วแอดจะมาย้อนยุคนะคะตอนนี้แอดก็มาอยู่ โอ้สมัยมันล้าหลังมาตั้ง55 ปีแล้วนะประมาณนี้เนาะจะไปติดตามว่าแอดตามขั้นตอนยังไงเอาสาหร่ายจากน้ำจืดมาจากไหนเขาจะออกเฉพาะน้ำที่ไหลผ่านแค่นั้นเนาะถ้าน้ำขังเขาจะไม่เป็นนะไปติดตามดูว่ามีอะไรมั่งตามไว้เอาไปกินหลายๆมื้อได้นะคะแต่มันเป็นสดๆนะไม่ได้แบบเป็นลวกเอาไปผ่าน้ำร้อน
แค่นี้นะคะ อันนี้จะเอามาทานเองนะคะทำเมนูเองเมื่อวานทำมาแล้ว
จะไม่เป็นอย่างนั้นอันนี้คือสาหร่ายสาหร่ายคือ
กิน ไปนะ
ผักสีเขียวจะให้
แล้วแหละจะเข้าตู้เย็นไว้นะ
วิตามินซีต่อร่างกายแล้วเราจะไปดีต่อร่างกายไปศึกษาดูเด้ออะไรสีเขียวๆจะดีต่อสุขภาพร่างกายมนุษย์คนเรานะไปติดตามเอาเองนะคะร่างกายแอดก็พูดไม่เป็นเนาะไปติดตามกันค่ะเรากินเนี่ยคือปู่ย่าตาทวดเราแนะนำให้กินนะบรรพบุรุษของเราเนาะเพราะว่าอันนี้กินได้นะไอ้ส่วนผสมสิ่งประกอบมีแค่นี้แค่นั้นนะคะทุกท่านค่ะไปติดตามกันว่า
เข้าตู้เย็นมาก่อน น้ำที่หนึ่งค่ะแอดก็จะทำล้างอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมสะอาดไหมสวยมากค่ะทุกท่านค่ะ แอดก็จะไปใส่ตะข่ายนะเนี่ยมันไม่มีอะไรมันไม่มีขยะไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะอันนี้ถือว่าสะอาดแล้วนะคะ คือใต้น้ำใต้ดินเนี่ยมันไม่มีอะไรนะเนี่ยมันเป็นผิวน้ำค่ะ นี่ค่ะสวยไหมคะสวยนะเนี่ยอร่อยค่ะทุกท่านค่ะใคร คนโบราณนะคะที่ท่าน สอนให้ลูกหลานกินเนี่ยไม่มีอะไรค่ะลูก นี่ไม่มีอะไรค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแอดจะเอามาน้ำสองน้ำสามนะแค่น้ำนี่ก็สะอาดแล้วถ้าเราไปพันแล้วถ้าเขาไม่ไปติดมือเราเราก็เอามาไม่ได้นะคะเราแต่ต้องเอามือไปซ้อนตรงใต้ผิวดินนะ นี่ค่ะเขาจะติดมือเรามาเองนะคะ นี่ค่ะทุกท่านค่ะ เขาเรียกสาหร่ายสาหร่ายน้ำจืดนะคะ เนี่ยไม่มีอะไรสะอาดมาก อะไรกินเป็นสีเขียวก็มีแค่หญ้านะจะมีเส้นหญ้าเส้นฟางแค่นี้แหละนะอันนี้คือเส้นหญ้าเส้นฟางที่เขามาพัวพันตรงนี้ แล้วก็ตวัดทิ้งนอกนั้นไม่มีอะไรนะเนี่ย ไม่มีอะไร ไม่มีปลิงค่ะแถวนี้ไม่มีปลิงปลิงบ้านเราไม่มีนะเนี่ย มันก็จะได้สาร สีเขียวๆที่ว่าคลอโรฟิลล์เขาจำได้ไหม เขามาทำจากนี่แหละสีเขียวๆนะเราจะได้คลอโรฟิลล์ไปดีท็อกในร่างกายเรานะ นี่ค่ะ นี่ค่ะแล้วแอดก็จะทำเป็นน้ำหนึ่งน้ำสองน้ำสามไปนะคะ อันนี้เสร็จแล้วที่แอดเอาลงมานะเนี่ย ละเอามา ขยำอีกทีหนึ่งนะ ทำตรงนี้ ได้เยอะค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมสวยไหมคะสวยเนาะ สวยค่ะสวยสุดจริงคลิงโก้ เนี่ยแอดก็จะ อันนั้นไปโรยอีกน้ำหนึ่งเนาะประมาณนี้นะ ไปดูน้ำต่อไปค่ะนี่ค่ะ เราก็จะไปลอยในน้ำอีกรอบหนึ่งเราก็แกว่งนะ แกว่งเพื่อให้เขามีอะไรหลุดลงไปใต้นะเห็นไหมก็ยังมีหญ้านะคะที่มันโผล่มาก็คือหญ้าเศษหญ้าแค่นั้นเองนะเนี่ยอันนี้ 3 ถึง 4 รอบแต่ถ้าไม่มีอะไรก็ 2-3 รอบก็โอเคแล้วล่ะนะเนี่ย มันไม่มีอะไรนะคะ ไอ้ที่เหลือที่ในตูดนู่นเราก็ออกมานะนี่เห็นไหม นี่ค่ะลงไปเลยค่ะ เราแกว่งแกว่งแกว่งก็ไม่มีอะไรในกอไผ่ อันนี้ที่เหลือตูอันเมื่อกี้นะ แล้วก็เสร็จหมดแล้วค่ะ น้ำที่เหลือแล้วไหมเราเอาไปเลี้ยงอ่างบัวค่ะ มันเป็นน้ำธรรมชาตินะแอดก็ใส่อ่างบัวตรงนู้นนะ อุ้ยขอโทษ ไปใส่อ่างบัวเราเนาะมันจะเป็น พืชอะไรที่มันธรรมชาติ ไม่เราไป แล้วเราเอาไปเลี้ยงหอยเชอรี่เราก็ไปใส่ตรงอ่างเลย จับมาใส่ในอ่างที่เราจะเตรียมเลี้ยงหอยเชอรี่ เชอรี่สีทองจากน้องอาร์มนะน้องอาร์มส่งมาแล้ว กำลังจะเดินทางประมาณนั้นนะเอาคู่เดียวนะน้องอาร์มจะให้คู่เดียวนะ อันนี้ค่ะทุกท่านค่ะจะไม่ใส่ถุงมือนะมันไม่ละเอียดนะ มันจะไม่โอเคนะนะคะ แล้วก็จะทำตรงนี้นะ เด้อ โอเค เอาซูม เสร็จแล้วเลยนี่ค่ะ นี่เลย เห็นไหม เห็นไหมข้างในมันจะไม่มีอะไรทั้งสิ้นแล้วนะ มันสะอาดไม่มีมดไม่มีแมงอะไรทั้งสิ้นนะนี่ นี่ค่ะไม่มีอะไรทั้งสิ้น กวักมาใส่ตรงนี้นะนี่ค่ะ เราก็จะเตรียมถ้วยอะไรมาลองนะเอาลงตอนที่เราเสร็จเสร็จสิ้นแล้วนะ โอ้ยตายแล้ว นี่ แล้วก็ป้อนน้ำออกเลย แค่นี้เอง เดี๋ยวเราจะเอาอีกสักน้ำสองน้ำนะประมาณนี้ให้แน่ใจโอเค อันนี้ก็ ตรงนี้อะไรไม่รู้นี่ ออกไปแล้ว อันไหนไม่โอเคเราก็ทิ้งนะ เราเห็นด้วยตาเปล่าเราก็ทิ้งนะ อันนี้ดอกหญ้าแค่ดอกหญ้านะ แค่ดอกหญ้าตัวเดียวเนี่ยนะเอาดอกหญ้าเราก็ทิ้งนะ ติดมือเราออกมาแล้วนะดอกหญ้าก็ทิ้งไปเลย เนี่ยเราก็เห็นด้วยตาเปล่านะคะ ถ้าไม่มีอะไรเราก็ซ้อนขึ้นมาซ้อนขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมเห็นหญ้าไหมเห็นหญ้ากันเนี่ย เห็นไหมเขาก็จะออกมาให้เรานะ เขาก็จะไปตีข้างล่างขึ้นข้างบนน่ะนะ เห็นไหม น่าจะเป็นดอกหญ้านะขาวๆเนี่ยดอกหญ้า ดอกหญ้า อันนี้เห็นอยู่สองจุดนะดอกหญ้า จับมาแล้ว อีกอันหนึ่งไปไหนละ มันก็ไม่อันตรายนะทุกท่านค่ะ มันไม่ใช่ว่าเศษขยะที่ว่าไม่ใช่ไม่ได้ประมาณนี้อันนี้ก็เศษหญ้า แค่นี้เอง เศษหญ้ามันก็ไม่มีอะไรคือใบหญ้านะ แมวยังหาทานหญ้าแล้วไปถ่ายท้องอะนะประมาณนี้นะ นี่ค่ะ เห็นไหมได้สาหร่ายเต็มๆนี่ นี่เลยเห็นไหม เตาใหม่ก็เหมือนเส้นผมนะนี่ค่ะ นี่เลย นี่ ปิดแล้วนะ นู่นค่ะ ดูน้ำเขา ดูน้ำเขา เห็นไหม น้ำเขาก็สะอาดเกลี้ยง เห็นไหม นู่นนะคะ ไม่มีอะไรนะ แล้วมันก็สะอาดเกลี้ยง เดี๋ยวเราเอาน้ำนี้ไปรดต้นไม้เราต่อไปนะ เนี่ย เราก็จะออกให้หมด อันไหนที่ตกค้างให้เรา เราก็เอามา เห็นไหม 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 เขาก็จะเกาะกลุ่ม เกาะตัวเรา เกาะเป็น นี่นะคะ แค่นี้ แค่นี้ เดี๋ยวเราจะเอาอีกนะ เดี๋ยวเราต่อไปค่ะ
อันนี้นะคะทุกท่านคะ อันนี้คือมันเสียแล้วนะเนาะ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยเตาเขาเสียแล้วนะคะ ฟาดแล้วนะ เมื่อวานนี้เอา แอดเอาก็โอเคเนาะ นี่ค่ะ อันนี้ที่เหลือนะ นี่ เมื่อวานนี้แอดเอาไปแล้วเนาะ ได้แล้วนะคะ ได้ อย่างที่ มีเยอะแยะมาเอาดิ มีเยอะแยะมาเอาเลย บ่มัก บ่มัก กินบ่จ้างเลย เรียกยายเขา ยายเขาเจ้าของนาเขาบอกกินไม่เป็น ก็ไม่มีอะไร ก็คือสาหร่ายเนี่ย น้ำเขาไหล น้ำเขาจะไหลออกจากสระนี่นะ แล้วก็จะผ่านไปนู่นนะ ตรงนี้ก็ไหลผ่าน เขาเพิ่งปิดเมื่อวานนี้เองเนาะ เขาจะไหลผ่าน ถ้าสมมติว่าน้ำไหลผ่านตรงไหน ตรงนั้นอาจจะเยอะมาก
มาผ่านกระบวนการต่างๆ ผ่านมาแล้ว นี่คือเครื่องปรุงของเรานะคะ นี่ให้ดูเลย เครื่องปรุงของเราก็ตามนี้เลยค่ะทุกท่านค่ะ นี่เห็นชัดๆ เห็นจะๆ นะคะ อันนี้แอดก็ทำเองนะ ลงมือทำเองค่ะ เนาะ เมื่อกี้ก็ไปเซอร์เวย์มา ไปถามเขาว่ามีอะไรมั่งอะไรมั่ง เขาก็แนะนำ ไปดูกันใกล้ๆ ค่ะ เนี่ยค่ะ ได้ที่แล้วค่ะ ได้ที่แล้วนะคะ นี่ค่ะ อุปกรณ์ที่เราจะทำลาบเตาหรือทำเทานะคะ นี่ค่ะ แป๊บนึงปิด ยังไม่ได้ที่นะคะ ยังไม่ได้ ไปก็เปิดค่ะ ถึงไหนแล้ว ยังไม่สุกนะ พลิกอีกด้านหนึ่งค่ะ แห้งๆ นะ โอ้ พริกก็โอเคแล้วแหละ ถ้าจะให้ดีเอาไปหมก ไปหมกอะไรเนาะ หมกเตาฟืนเนาะ โอ้ย ปลาทูคอหักไปแล้ว ไม่เป็นไรนะ อีกตัวนึง ปลาทูคอก็จะนั่นก่อน เออ นะ ปิดก่อน ยังไม่พอนะ ยังไม่ได้ที่นะ แป๊บนึงค่ะ ปิด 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 อุปกรณ์เราก็มีแค่นี้นะทุกท่านค่ะ ปลาทูเนาะ ปลาทูอยู่ในหม้อแล้วนะคะ มีแค่นี้ค่ะ เราไปติดตามกันนะขั้นตอนนะคะ นี่ค่ะ นี่เลย ตำเตานะคะ ยำเทาหรือตำเตาของแอดเองเด้อ เสร็จแล้ว แล้วก็เสร็จแล้วค่ะ ตามไปดูนะคะว่าเราจะทำยังไงต่อ พริกสุกแล้วเนาะ นี่ค่ะทุกท่านค่ะ อันนี้ปลาทูนะ วัตถุดิบเราก็มีแค่นี้ปะ เดี๋ยวเราไปจัดการกันเลยนะคะ เราไปจัดการกันเลยนี่ค่ะ
สงสัยขั้นตอนคงยาวแหละทุกท่านค่ะ
ตะไคร้ต้องใส่เยอะๆนะตะไคร้ต้องมีเยอะๆนะค่ะ ตะไคร้ต้องมีเยอะๆนะนี่
ก็มีแค่นี้น่าจะมี EP 2ต่อไปนะคะ
ตะไคร้ต้องเยอะๆ
เดี๋ยวเรามาติดตามตอนที่แอร์ทำขั้นตอนเนาะอันนี้เตรียมเฉพาะเตรียมนะเตรียมก็ได้พร้อมเพรียงกันแค่นี้นะกว่าจะไปวิ่งซื้ออะไรตะไคร้ไม่ได้ซื้อซื้อพริกกับมะเขือเนาะเมื่อกี้ออกไปซื้อพริกกับมะเขือมานะ นอกนั้นไม่ได้ซื้อนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยจ้า เดี๋ยวมาต่อกัน EP ที่2นะคะ คลิปนี้ก็ ฝากไปแค่นี้ก่อนนะคะ เบื้องต้นนะคะ ว่าเราล้างสาหร่ายยังไงเราเตรียมอุปกรณ์เรามีอะไรแล้วเราไปตามกัน EP ที่2นะคะ ขั้นตอนยังไงต่อไปนะ ใครทำยังไงก็ฝากใต้โพสเตอร์ทำเหมือนกันไม่เหมือนกัน เวลาบ้านท่านมีอะไรตัวไหนใส่เพิ่มหรือว่าขาดอะไรเพิ่มก็บอกของแอดขาดอะไรก็ บอกฝากบอกได้นะคะแอดก็จะทำตามเราจะประยุกต์ก่อนนะคะ ช่วงนี้นะสักวันสองวันก็ไม่มีแล้วนะทุกท่าน เขาก็จะหว่านข้าวกันแล้วเนาะจะไม่มีแล้วนะพรุ่งนี้จะมีไม่มีไม่รู้นะแต่ที่แอดเก็บมาที่สวยที่สุดนะตรงเนี้ย สวยที่สุดเลยก็ได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคเดี๋ยวพริกเผาหมดแล้วนะกะปิก็ย่างแล้วนะตามภาพนะคะ ปลาทูก็นะมีแค่นี้นะคะเกือบจะไม่มีค่ะก็ปิดร้าน ก็ยังโชคดีว่าได้ปลาทูมาเนาะ นั่นเลยขอบคุณนะคะคลิปนี้ก็ไม่ยาวนะคะฝากไว้แค่นี้นะเราเจอกันใหม่ EP หน้านะคะสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกท่านทุกคนใช่กดไลค์ใช่กดแชร์ฝากด้วยนะคะว่าเมนูสาหร่ายของแอดเป็นอย่างนี้สวัสดีจ้า
แค่นี้นะคะ อย่างนั้นก็มีปลาทูเนาะปลาทูแล้วกะปิเผานะคะ ก็มีพริกกระเทียมตะไคร้นะคะ มีหอมมีมะเขือพวงมะเขือเปราะเนาะประมาณนี้นะ ไปจัดการกันเราก็เดี๋ยวไปแอมนะแอมตำเตานะคะยำเตานะคะเดี๋ยวเขาเดือดไปก่อนนะแป๊บนะคะทุกท่านเอาหัวปลาให้ลูกๆก่อนนะคะลูกๆมาจะกินข้าวแล้ว ต้องเอาคลุกกับข้าวให้เขาเนาะทุกท่านค่ะไปคลุกข้าวเดือดแค่นั้นของเราไป
ค่ะคลิปนี้แอดก็ฝากไว้แค่นี้นะคะดูกันไปยาวๆค่ะ15 นาที 38 วินาทีไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ ทุกท่านทุกคนไปก่อนนะคะเจอกัน EP หน้าค่ะสวัสดีค่ะแล้วมาเจอกันตอนที่ว่าแอดทำเสร็จแล้วก็เอาขึ้นโต๊ะหน้าตาจะเป็นยังไงเดี๋ยวมี EP ที่